สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ช่องแม่โจ้พากินพาเที่ยว มาเบิ่งกรรมวิธีการทำแกงขี้เหล็กใส่หนังวัวเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะแม่ก็มีกรรมวิธีหลายอย่างเนาะค่ะเนาะก็เลยแกงร้อนร้อนเสร็จแล้วก็เลยมาเล่าสู่พี่น้องฟังเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันก็ค่อนข้างหลายขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าผักขี้เหล็กค่ะแม่ก็ไปเก็บมาแม่นบ่ค่ะ เก็บมาแล้วเราก็มาต้ม อ่า รินน้ำออกเนาะค่ะเนาะสองน้ำค่ะสองน้ำแล้วทีนี้เราก็มาอ่าคั้นน้ำย่านางเนาะค่ะคั้นน้ำย่านางแล้วเราก็เอาใส่หม้อเลยเด้อค่ะพี่น้องใส่หม้อเลยแล้วทีนี้เราก็ตำเครื่องแกงเนาะค่ะเครื่องแกงก็จะมีพริกแห้งพริกสดเนาะค่ะเนาะแล้วก็พริกพริกสดไอ้หน้าบ้านเราเนาะค่ะพริกเขียวเขียวพริกกะเหรี่ยงเนาะค่ะเนาะเพื่อจะเป็นลูกโดดตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะเป็นลูกโดดค่ะแล้วทีนี้เราก็ตำใส่กันเนาะค่ะเนาะมีกระเทียมนำเนาะค่ะแล้วก็หอมแดงเพื่อให้เขามีรสชาติหวานตามธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้องเนาะทีนี้แม่ก็เอาใส่ลงไปในน้ำย่านางเนาะค่ะเนาะก็ปรุงรสค่ะเครื่องปรุงก็มีน้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลาผงชูรสแล้วเราก็ตัดเลี่ยนด้วยน้ำตาลนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็แล้วแต่เด้อค่ะถ้าพี่น้องบ่มักก็บ่ใส่เนาะบางบ้านเขาเจ้าก็ใส่แม่ก็ใส่ผงชูรสน้ำตาลไปด้วยเนาะค่ะเนาะค่ะก็ปรุงรสเราก็เอานี่เด้อค่ะหนังวัวเนาะค่ะเนาะหนังวัวเราซื้อสำเร็จที่เขาเจ้าเผาแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะแล้วก็ผ่านการทำสุกมาเรียบร้อยเราก็เอามาแกงใส่เนาะค่ะเนาะก็คือแกงเสร็จแล้วเนาะค่ะรวบรวมเราก็ใส่ต้นหอมค่ะต้นหอมแล้วก็เป็นใบแมงลักเนาะค่ะเนาะตามสไตล์อีสานบ้านเราแหละเนาะค่ะขาดบ่ได้คือใบแมงลักค่ะแล้วก็มีอั่นหมากแข้งเนาะค่ะเนาะหมายถึงมะเขือพวงเนาะค่ะแล้วก็นี่เนาะค่ะลูกโดดเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละค่ะเราก็เรียบร้อยเราก็ปรุงเครื่องหมายถึงว่าการอ่ากรรมวิธีหลายนี่ก็หมายถึงว่าแม่ต้องต้มน้ำเนาะค่ะเนาะเอาน้ำผักขี้เหล็กความขมเขาออกค่ะก็ไม่ต้องเอาออกเยอะเด้อพี่น้องเพราะว่าถ้าเราเอาออกเยอะเราก็ชิมเบิ่งเนาะค่ะเนาะเอาขมส่ำใดค่ะเพราะว่ารสชาติของผักขี้เหล็กธรรมชาติของเขานี่ก็คือความขมเนาะค่ะเนาะก็จะช่วยอ่าเป็นยาชูกำลังเนาะค่ะเนาะบำรุงร่างกายตัวเราเองเนาะค่ะเนาะที่เวลาเรากินแล้วก็เป็นยาระบายอ่อนอ่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าเกิดว่าเรากินเปรี้ยวไปมันบ่ขมนี่มันก็บ่เป็นยาเดะค่ะพี่น้องมันสิกลับกลายเป็นยาระบายไปเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะแม่ก็เลยมาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะมีไผอยากบ่แกงผักขี้เหล็กนำแม่เรียบร้อยแล้วเด้อพู้นยั่วยั่วพี่น้องยั่วยั่วพู้นหนังหมู ลูกโดดค่ะ ลูกโดดพี่น้องเอ้ยพุ่น หนังวัวเด้อ หนังวัวเว้าผิดขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง หนังวัวอร่อยเลยจ้า มาเด้อไผอยาก แกงผักขี้เหล็กนำแม่โจ้เด้อค่ะเด้อ นี่เด้อค่ะ ใส่หนังวัวแซ่บๆเลย สิว่าโอ้ยแม่โจ้ไปเก็บผักขี้เหล็กยามใดสิลงคลิปให้เบิ่งน้อ มื้อนี้เด้อค่ะ ลงคลิปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แกงผักขี้เหล็กครับยั่วๆครับ เครื่องแน่นๆเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า อ่า ผักอีตู่หรือว่า อั่น แมงลักแม่ก็ปลูกเองเนาะค่ะเนาะ หน้าบ้านเนาะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ มากินนำแม่เด้อ แซ่บๆเลยค่ะ ผักขี้เหล็กเด้อพี่น้อง ยั่วๆเลยพี่น้องจ๋า ทำเองกินเองเด้อพี่น้อง ปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ สะอาดทำกินเอง สูตรบ้านๆเราเลยล่ะเนาะค่ะเนาะ ทำกินง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ผักขี้เหล็กคุณประโยชน์เขาก็หลายเด้อค่ะ ที่ว่าแม่แบบกินเดือนละครั้ง เพราะว่าเขา อ่า มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์แล้วทำให้เรานอนหลับสบายเนาะค่ะเนาะ อ่า เนื่องจากอายุเรานี่เริ่มเยอะขึ้นเนาะค่ะ บางทีเราก็หลับยากอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดเรากินผักขี้เหล็กนี่ก็จะทำให้เราหลับง่ายหลับลึก ตื่นมาก็รู้สึกสดชื่นเนาะค่ะเนาะ ล่ะค่ะ คุณประโยชน์เขาเยอะแยะเนาะค่ะเนาะ เป็น เป็นยาโบราณของเราเนาะค่ะเนาะ ยาโบราณแล้วก็สรรพคุณเขาเยอะแยะดีต่อร่างกาย อ่า แพทย์แผนไทยเขาเจ้าก็เอานำมาสกัดเดะค่ะ สกัดเป็นยาบำรุงร่างกายเนาะค่ะเนาะ เป็นแคปซูลเป็นหยังจั่งซี้เนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง มาเด้อ กินแกงขี้เหล็กใส่หนังวัวยั่วๆเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำแม่เด้อค่ะเด้อ โอ้ ยั่วบ่ หนังวัวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ร้อนๆค่ะ มากินนำแม่เด้อ มาค่ะยั่วๆเลย ยั่วๆเลยพี่น้องเด้อ มาเด้อ ยั่วๆเลยค่ะ อ่า โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่จะตักหนังวัวให้พี่น้องได้กินอีกเนาะค่ะเนาะ ให้เยอะๆ ตักให้พี่น้องเบิ่งเยอะๆไปเลย นั่นแหละค่ะ เอาอันนี้นำเนาะ ลูกโดดกับอันนำเนาะค่ะเนาะ อ่า โอเค นั่นแหละค่ะ นี่ล่ะค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินแกงผักขี้เหล็กนำแม่เด้อ เอาซูมลงมาให้ท่านผู้ชมดูข้างล่างลูก เอามาข้างล่าง เออ มาข้างล่างหน่อย โอเค นั่นแหละ มาเด้อค่ะ กินแกงผักขี้เหล็กนำแม่เนาะค่ะเนาะ ผักขี้เหล็กสูตรแม่โจ้เด้อค่ะ แกงบ้านๆแซ่บๆ ของแซ่บอีสานเฮาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆกันค่ะ มาเด้อ มื้อนี้อั่นแม่โจ้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ กับแกงผักขี้เหล็กสูตรบ้านๆใส่หนังวัวแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ จ้า ไผหิวข้าวมากินนำแม่เด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง ที่มารับชมมา ติดตาม Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้แม่โจ้ทุกคลิปเลยเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณมากๆเด้อพี่น้อง พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อร่ำรวยเงินทองค่ะ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเดินทางอยู่เทิงถนนก็ให้ไปตลอดปลอดภัยทุกคนเด้อพี่น้อง โชคดีมีชัยกันเด้อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ